หน้าที่รัฐหน้าที่รัฐลูกเป็นทำอะไรข้อสอบออกเลยข้อหนึ่งนี่แหละรัฐต้อง โทษด้วยโทษด้วยลูก รัฐต้องจัดการศึกษาให้เด็กทุกคน ดู จัดการศึกษาเขาได้บอกว่าการศึกษาภาคบังคับจัดการศึกษากี่ปี กไม่เกิน12ปีขอไม่น้อยกว่า12ปีค12ปีเอาอันไหน เป๊ะนะเพียวๆ12ปีเพียวๆไม่ใส่โซดาไม่ใส่น้ำแข็งนะ เห็นไหม แค่นี้ก็เป็นประเด็นข้อสอบ ตั้งแต่ไหน ก่อนวัยเรียนก็คือปฐมวัย จนจบ การศึกษาภาคบังคับ จบยังไง วงกลมไว้คุณภาพ สองไม่เก็บเงิน เราจะไปเห็นพรบการศึกษาบอกว่าทั่วถึงด้วย อันนั้นคือตัวเก่าก่อนนี้เห็นไหม แล้วเด็กเล็กล่ะถามนะเด็กเล็กนี่เป็นข้อสอบออกมาแล้ว พัฒนาเขากี่ด้าน ร่างกายจิตใจ อารมณ์สังคมสติปัญญาเราได้เรียนเนาะใช่ไหมลูก ครั้งนี้นี่ถ้าหนูท่องอย่างนั้นตกมาตายมันมีคำว่าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง วินัยเห็นไหม อย่าหลั่นล้านะ ตกมาตายนะ โอเค นะครับ แล้วประชาชนล่ะ ไม่เคยเป็นประเด็นข้อสอบ เพราะเราเป็นครู ข้อสอบอยู่หน้า4การศึกษาทั้งปวงข้อ2เห็นไหมบรรทัดที่3ต้องพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนยังไง เป็นคนต่อไปนี้นะนี่ตอบข้อสอบนะ1คนดี2มีวินัย3ภูมิใจในชาติ4นี่เรียนจนตนเองเชี่ยวชาญในสิ่งที่ตนเองถนัด5รับผิดชอบ เป็น5อย่าง โอเคข้อ2ดาวไว้นะ ต่อไปข้อ3รัฐธรรมนูญบังคับให้ตั้งกฎหมาย เอาให้ตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กเขียนข้างๆว่า กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาตั้งแล้ว กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ตั้งเพื่อให้ช่วยเหลือเด็กที่ ขาดแคลนลดความเหลื่อมล้ำ นะครับแล้วก็มีการพัฒนาครูด้วยนะโอเค มาตรา6หมวด6แนวนโยบายแห่งรัฐ ข้อ1เป็นประเด็นข้อสอบไว้นะระวังนะ ให้มียุทธศาสตร์ชาติ ข้อสอบก็จะถามว่า รัฐบาลปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญก็คือให้มียุทธศาสตร์ชาติ เพื่อวัตถุประสงค์ข้อใด เพื่อ เป็นวงกลมว่าเป้าหมายในการพัฒนาประเทศ เป็นกรอบในการจัดทำแผนใช่ไหม สองเป็น โอเค ต่อไปหมวด7รัฐสภา รัฐสภา ประกอบด้วยสสและสว รวมกันเรียกว่ารัฐสภา ต่อไป ส่วนที่2ข้อ1สสมีกี่คน500เอานิ้วมือเลย แบ่งเป็น2กลุ่มคือกลุ่มที่แบ่งเขตเลือกตั้ง350ที่เหลือก็เป็นปาร์ตี้ลิสต์ หรือภาษาบัญชีรายชื่อ ข้อ7เกือบข้างล่าง ประเด็นข้อสอบมา ตอนนั้นกำลังจะเลือกตั้งคนต่อไปนี้ข้อใดเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ครบช้อยพอดีเนี่ย ก็ มีสัญชาติไทย ถ้าแปลงสัญชาติก็คือไม่น้อยกว่า5ปีขออายุไม่ต่ำกว่า18ปี ในวงกลมว่าวันเลือกตั้ง เห็นไหม เมื่อก่อนเนี่ย วันที่1มกราคมนะอันนี้คือเลือกตั้งสสนะ เลือกตั้งอบตนี้ คนละกฎหมายนะ โอเค3มีชื่อในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่ากี่วันนี่สำคัญตัวนี้ ไม่น้อยกว่า90วัน นับถึงวันไหน นับถึงวันเลือกตั้ง และข้างล่างลงไปดิใครเขาห้ามใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้ง ประเด็นข้อสอบ ใคร เขาห้ามไปใช้สิทธิ์วันเลือกตั้งหนึ่ง พระนักบวชแม่ชี นักพรต หลวงพี่ ต่อไป2ผู้ถูกตัดสิทธิ์โอเคนี่ตอบง่าย3ติดคุก โอ้ยก็ออกมาเลือกตั้งไม่ได้แล้วพูดไป4วิกลจริตอันนี้เราอย่าไปสั่งเองนะ ดูหมิ่นนะหมอเป็นคนสั่งนะ4ข้อจำให้ได้ ร้อยออกอยู่2ข้อเนี่ยแหละ ระหว่างมีสิทธิ์เลือกตั้งกับห้ามไปใช้สิทธิ์นี่แหละ จะสลับไปประมาณ 30 ปีตรงนี้นะ ต่อไปหน้า5ครับ ข้อ9สมาชิกภาพของสสเริ่มต้นตั้งแต่วันเลือกตั้งแล้ว เขาได้รับเงินเดือนเป็นสสแต่วันเลือกตั้ง ข้อ10ข้อสอบอาจจะออกได้ ใครมีอำนาจในการยุบสภา ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เด้ พระมหากษัตริย์ นะ ต่อไปสวมีกี่คน200แต่ละปีแรกเนี่ยขั้นดำเนินการก็250เดี๋ยวนี้มี250แต่เราตอบตามรัฐธรรมนูญก็คือ200นะอย่าไปตอบ250นะฉะนั้นรัฐสภามีกี่คนครับ รัฐสภาประกอบด้วยสส500บวกสวอีก200ก็เป็น700โอเคสวมาจากการเลือกตั้งกันเองนะไม่ใช่เลือกตั้งนะ โอเคต่อไปมาดูหมวด8ครับครม.คณะรัฐมนตรีครม.
ข้อ1นะครับใครแต่งตั้งครม.พระมหากษัตริย์ แต่งตั้งนายก1คนและ รัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน35คนฉะนั้นครม.ต้องไม่เกินเท่าไหร่36คน ศาลนี่ก็รู้ๆไว้หน่อยนะครับแต่ไม่เคยออกข้อสอบหรอก ศาลมี3ศาลอันนั้นนะ1ศาลยุติธรรม2ศาลปกครอง3ศาลทหารศาลเตี้ยไม่มีนะ ศาลรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นศาลไหม ไม่ได้ถือว่าเป็นศาล นะครับศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้กำลังมีบทบาทในการที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย เขามีบทบาทอยู่2ข้อ1วินิจฉัย การปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญนะครับข้อ2แก้วินิจฉัยปัญหาที่เกิดขึ้น องค์กรอิสระมีอยู่5องค์กร1กกต.มี7คนอยู่7ปี2ผู้ตรวจการแผ่นดินมีอยู่3คน7ปี3ปปช.9คน7ปี4ผู้ตรวจเงินแผ่นดิน7คน7ปี5คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนชาติที่เราถามหาตายแล้วบ่คือว่าเห็นที่เขาถามมา7คน7ปีฉะนั้นเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าองค์กรอิสระชื่อเขานะแต่จะอิสระไม่อิสระก็อีกเรื่องหนึ่งพระมหากษัตริย์แต่งตั้งก็อาจจะถามกันเล่นว่าใครมีจำนวนมากใครมีจำนวนน้อยที่สุดองค์กรอัยการเป็นองค์กรอิสระไหมครับ No นะครับไม่ใช่ต่อไป ท้องถิ่นการปกครองส่วนท้องถิ่นการที่เราจะตั้งว่าเป็นอบต.เป็นเทศบาลเขาให้การจัดตั้งองค์กรบรรทัดสุดท้ายเห็นไหมในรูปแบบใดรูปแบบให้คำนึงถึง 2-3 ประเด็นต่อไปนี้ 1. วงกลมเจตนารมณ์ของประชาชน 2. รายได้ 3. ความหนาแน่นของประชากร 4. พื้นที่ หน้า7 2. ดูนะ สมาชิกสภาท้องถิ่นเช่นสอบต.สท.เทศบาลอบจ.อย่างเงี้ยมาจากการเลือกตั้ง ข้อ 3 ผู้บริหารท้องถิ่นเช่นนายกต่างๆนี่ ท่านพลเอกประยุทธ์ก็อยากมีเพื่อนก็เลยเขียนว่ามาจากการเลือกตั้งก็ได้ หรือมาจากการเห็นชอบของสภาท้องถิ่นก็ได้ แต่ทุกวันนี้เราเลือกตั้งเนาะแต่รัฐธรรมนูญเปิดช่องทางเอาคนนอกมาก็ได้พูดกันนะการแก้ไขรัฐธรรมนูญหนูดาวไว้หน่อยนะครับมันทำไมดาวเพราะว่าเหตุการณ์ปัจจุบันทุกวันนี้เขากำลังขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเขียนข้างๆว่าเขาจะแก้ไข มาตราใดติดตามหน่อยอย่างเงี้ยวันถึงวันเราสอบมันจะชัดเจนขึ้นเดี๋ยวออกสอบว่าขณะนี้จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตราใดจะยากอีกหรือว่าได้เรื่องอะไรการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่เขาบอกว่าทำได้3ทาง 1. ครม.ให้แก้คณะรัฐมนตรีนะ 2. สสหรือสว ลงชื่อไม่น้อยกว่า1 ใน 5โอ้ชัดเจนเลย นะครับ 3แต่ไม่เคยเกิดขึ้นสักทีกรณีที่3ประชาชนผู้มีสิทธิ์ไม่น้อยกว่ากี่คน 50,000 คนลงชื่อให้แก้ไขจำไว้เลย3ทางเท่านี้ โอเคหมวด16การปฏิรูปประเทศต่อไปนี้มี7เรื่องที่กำหนดรัฐธรรมนูญแต่ ความเป็นจริงก็คืออยู่11เรื่องดูเรื่องอะไรบ้างเขาไม่ออกว่ามีกี่เรื่องหรอกเรื่องอะไรบ้าง1ในข้อ7นะครับเห็นไหมข้อ2ด้านการเมืองกับปฏิรูปด้านการเมือง 2การบริหารการแผ่นดิน3กฎหมาย4กระบวนการยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมก็เรื่องของตำรวจอาญาตำรวจต่างๆเนี่ยนะ 2.5 นี่สำคัญเราเป็นจำเลยด้านการศึกษาการศึกษาทำอะไรบ้างดูหน่อยเด็กเล็กเขาทำอะไรได้พูดมาแล้วกองทุนก็ตั้งมาแล้ว3 4โอเค6ด้านเศรษฐกิจ7ด้านอื่นเขามีการปฏิรูปประเทศจบข้อนี้เอาไปประมาณ2ข้อสอบแต่ที่เราได้ก็คือเชื่อมต่อเรื่องของความเสมอภาคไม่ใช่เรื่องของความเคลื่อนไหว นะของนโยบายของรัฐบาล